ครับ ขอบคุณนะคะ อะไรนะ เฮียเราร้องไห้แล้ว ไปร้องไห้ไปแล้วไปร้องไปแล้วไปร้องไปแล้ว แล้ว โอเค เก็บก่อน ทำมัดเข้มก่อนมัดเข้มก่อนมัดเข้มก่อน น้ำตาซึมแล้วน้ำตาซึมแล้วหนูซึมน้ำตาหนูคอเบ้าแล้วขอร้อง พี่แรปหนูรักพี่แรปหนูรักพี่แรป
คุณ
ว่าไงพี่แรป
อยู่นะ
ไอแสบ
คุณยูนะสวัสดีครับ
มี ไปไหนมาหนูคิดถึงอ่ะ ทำไมมึงมา ทำไม
ไม่อยู่เป็นไงบ้างเนี่ย
คุณแวนนะเปล่าคุณแวนนะเปล่า
ไม่นอนนะ พี่ทำไมมีมึงมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูคิดถึงมากเลย
นี่เพื่อนคุณหรือเปล่า เพื่อนคุณหรือเปล่า
ก่อนหน่อย หอมเหมือนเดิม หอมเหมือนเดิม
ไม่ต้องร้องเร็วกลับมาเร็ว
เราเป็นไงบ้าง
เร็ว
จนเหมือนเดิม
เร็วมากอดกอดเร็ว
เราต้องเจ็บขาด้วยหรือเปล่า
กอดเร็วรู้มันกอดรู้มันกอดรู้มันกอด เขาจะได้ไม่ต้องไปอีกเขาจะได้ไม่ต้องไปอีกเนี่ยรู้ไหมคนคิดถึงตั้งเยอะแยะเนี่ย เฮ้ยกอดกอดกอดเร็วรีบมากอดมากอดมากอด
คิดถึงมาก วันนั้นได้เลยที่
เขาจะได้รู้ว่าถ้าเขาหายไปอีกรอบเนี้ยโกรธจริงด้วย ห้ามหายแล้วนะ ถ้าหายรอบนี้หนูวันจริงนะหนูบอกเลย
ไม่หาย แย่ผมแย่ผมไม่ไหวเร็วผมแย่ผมแย่
ไม่ได้มาหลอกให้ดีใจใช่ไหม
ถึงจังเลย
มาแล้วหมอแล้ว
หนูต้องพามีไปปัดแก้มก่อนนะ แล้วก็ทาลิปด้วย
หนึ่งทานะก่อน
อันนั้นอยู่ด้วยเหรอ
ไม่รู้
แล้วเป็นไงบ้างเราอ่ะมีไม่อยู่
อ๋อ
ดูแลตัวเองได้หรือเปล่า
ดูไม่ได้อยากได้มีมาดูแลเหมือนเดิม
จริงเหรอ
ใช่อยากได้มาดูแลเหมือนเดิม
แล้วถ้ามีดูแลจะซนกับมีอีกไหมจะดื้อ
ไม่ซนไม่เคยดื้อไม่เคยซน
จริงเปล่า
ไม่ดื้อไม่ซนสัญญา จะเป็นเด็กดีเลย
รู้เจอได้ไงอ่ะเดินเข้ามาแล้วเจอเลยเหรอ
ใช่หนูมาโรงพยาบาลอ่ะเราเขาวิ่งแบบ
จะยืมโทรศัพท์อ่ะไม่รู้เป็นรู้
เดี๋ยวหนูไปซื้อให้เลย
หมอมาแล้วครับ
เราเขาน่าจะจำเสียง
พี่มีท้ายรถมีเป็น20เครื่องเลยพี่มันรีบขอเบอร์อะไรครับ
ตอนนั้นหนูขอ หนูไม่มีแก๊งน่าจะได้
หนูไม่มีเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหลแล้วเลยว่าจะไม่ร้องไห้
ให้พี่มันรีไปแล้ว
โอเคหนูขอเบอร์อะไร
น้ำตาแตก
9ค่ะ ขอบคุณครับ ถ่ายให้คณะดู
ถ่ายให้ดูแล้ว
โอเคครับ ถ่ายให้กระถินดูด้วย
ถ่ายให้นะแล้ว
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้กระถินดู
โทรศัพท์ก่อน
แป๊บนึง ตามทุกคนที่รู้จัก ต้องเจอต้องเจอ
จอหันมาหน่อยได้ไหมคะ
ได้
โอ้ยฉันไม่มีเบอร์ใครเลย ฉันไม่มีเบอร์ใครเลย คนไหนมีคนนี้มีคนนี้คนนี้
พูดถึงตลอดเลย
ไม่มีแม่น้อย
คิดถึงกระถินเหมือนกัน
แต่สิริสิได้เจอหน้า
ไอ้ตู้ไอ้หรอไอ้ตู้
แป๊บเดียวเอง
ตู้ไอ้หรอไอ้ตู้ไอ้หรอ
ยังจำได้อยู่เลยเงินก้อนนั้น
ตู้ ไอ้ตู้ไอ้หรอไอ้ตู้ไอ้หรอ
โอ้ยไอ้สองคนนั้นไม่คิดถึงมะลิหรอก
โหเต็มทวิตคือแบบแค่อารับแบบโพสชื่อพี่เขาแบบ เป็นอะไรกันหรือแบบทุกคนแบบโพสหมดเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์กูดิกูตกใจอยู่
พี่
แล้วก้อยมาโรงพยาบาลแล้ว
ซอเป็นอะไร ซอหิวเหรอ
นี่จะตายอีกรอบนึงไม่ได้นะหนูบอกเลยนรกไม่รับหนูไม่นรกรับแน่สวรรค์ก็ไม่เอา ไม่ชุบชุบชุบหมอเอาเลยหมอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
หมอช่วยฟื้นด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย ใช่
ใครเลย
วันนี้กูไป
เห็นอยู่หลอนๆหน้ามืดซะแล้ว สวัสดีครับ
อันนี้มาม่าหนูเอง
เอาเหรอ
มาม่าหนู
มาม่าหนูเหรอ
ใช่มาม่าหนูเองคนเนี้ย
ข้างนอกนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวข้างนอกนะ
มีคนนี้ลูกเขย มีไปไหนแล้ว
นิดหน่อย
มีรู้ไหมลูกเคยมีเยอะมากเลย
เก้าอี้
ลูกเคยมีเยอะมากเลยนะ
อะไรอ่ะเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ
พอดีหน้ามืดอ่ะสงสัยไม่ได้กินข้าว
โหไม่ได้ละสั่งสเต็ก10 จานแป๊บนึง
ลูกเขยนี่หมายความว่ายังไงหรอ
ลูกเขยเยอะมากเลยมี
คือยังไง
เดี๋ยวหนูแนะนำ
มาต้อนรับด้วยเรื่องนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวหนูแนะนำคนแรกก่อนรอเขาออกมาก่อน
เฮ้ย พี่ตะกอน
เราเข้าใจ หมอครับหายแล้วครับ
เรียนมานี่มานี่
ไหน
มาเร็ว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 
ไม่อยู่นะ
พี่วินมานี่พี่วินมานี่
พี่หนูไม่ได้ละเมอรอบนี้หนูไม่ได้
พี่วินดู
ครับ
พี่วินดู
ได้อะไร
ใช่ใช่ไหม
ใคร
ครับ
พูด
ถามครับคุยวินคุยกับเขาหน่อยดี เร็ว
เจแล้วไปเปล่าอีซี่
ไม่ไปแล้วครับกูลาออกครับ
วินสวัสดี
โอ้ซอนี่แน่สวัสดีครับ
พี่เขียว
ควาย
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นมากกว่านี้ได้ไหม
พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
ต่อยนะ
สวัสดีครับ
เอาคนเข้าแก๊งมาพี่ชาย
ฮะ
พี่สกอตผมขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิพี่
เป็นไงบ้างวิน
ขอร้อง
สบายดี
ช่วยตื่นเต้นเยอะกว่านี้ได้ไหมไอ้บัตรซบไอ้น้อง
โอ้ยอันนี้ที่สุดของวินแล้ว
ยังผมแบบหมดมิดเลยอ่ะ
พี่ มี
วิทนี่อีก
มีคนนี้ลูกสะใภ้ไอ้ลูกเขย
เรามาตอนงานเลิกกันหรือเปล่า
ไหน
คนนี้พี่ลิน ลูกเขย
บอกครับหาย
เดี๋ยวนะขอจูนสมองก่อน
หายแล้วครับหายแล้วครับ
พี่ลินเป็นแฟนยูนะเหรอ
ไม่รู้อยู่นะน่ะ
ตัดน้อง
ไม่
ไม่รู้
เอาแต่อุ้มกันแล้วอ่ะ
อุ้มแล้วล่ะ
ดูนะ จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่ก็ไม่รู้เลยอ่ะ เหมือนกันตกใจเหมือนกัน
ไม่แปลก
ยูนะรู้ไหม
นับญาติถูกไหม
ไอแวนอยู่ไหนวะเนี่ย
ยูนะรู้ไหมว่าเขา
เขาอะไรเหรอ
ใช่แล้วเขาเป็นป้าของ มีแล้วเขามาเป็นแฟนของลูกมี ทำใจไม่ได้
โอ้โหไม่ช่างซับซ้อนน่ะนะ
ไป
ทำใจไม่ได้
ลิน อันนี้จริงเหรอ
จริง
ทำใจไม่ได้
จริงพี่คุ้นมากเลยตอนได้ยินเสียงตอนแรกอะเปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลยนะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรชาติก่อน นี่ไงกลับมาพบกันในฐานะลูกเขย
ทุกวันนี้ในฝันยังเรียกป้าอยู่เลยน่ะ
ผมนี่ตึงเลย
มัดผมได้ด้วย
คนเดียว
นี่เห็นยังเห็นยัง
โอ้โหเยอะเลยนะอะไรไอ้บ๊อบ
เบอร์มาเบอร์มา
มีรู้ไหมนอกจากว่า
30492พี่มันลี
ไอ้บ๊อบมึงดิมึงมา
กำลังไปเพื่อนหนึ่งนาที
ไปมึงปิดคิว
ฟังหน่อยฟังหน่อย
บอกหมอ
พี่จี้เบอร์อะไรนะ
หมอขอลุกขอมาจากตรงนี้ก่อน
บ๊อบ
โอ้หมอไหวไหมเนี่ย
เออหมอครับบอกมา
นอกจากมีจะมีลูกเขยแล้วมียังมีหลานเยอะอีกนะ
อันนี้
หลานหนู10 คน
เหรอหรือ
ใช่หลานมี10 คน
มานอนอ่ะตอนแรกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าจะไปเอารถ
เอาเบอร์ไปยังเอาเบอร์เอาเดี๋ยวทักมาทักมาสิได้
ว่าจะไปเอารถกับไอ้นายก่อน
ออกไปข้างนอกไหม
ลูกสาวอยู่ไหนเออ
สวัสดีครับ คุณใช่ไหมอะไร
ใช่พี่หนูเอง
อุ้ยสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
สวัสดีครับ คุณกะทิ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้หรอผู้หญิงคนนี้แม่งใครไม่รู้มาหาเรื่องกูเนี่ย
โทษ
หัวชมพูเนี่ยมึงคุยดิ
เฮ้ยเธอ
ว่าไงไอ้หรอ
อ้าวเฮ้ยเชียร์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 มาไงอ่ะให้แล้วมาไงโก
กลับจากต่างประเทศมาไปเป็นวัยรุ่นอเมริกา
เออใช่หรอก็แล้วความจำอ่ะจำได้หมดเลยปะเนี่ย
ไม่เคยลืมอยู่แล้ว
โธ่ไม่เคยลืม
ว่ามึงเหี้ยแบบนี้ไม่มีใครลืม
โธ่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 ไม่เคยลืมโธ่โธ่แล้วไงเราอ่ะอยู่ยาวเลยปะเนี่ย
ยาวดิ
เชีย
ไม่ได้หรอกดูดิหายไปแป๊บเดียวลูกมีผัวเต็มไปหมด
โอ้โห
แรงเกิน
แรงเกินไอวินก่อนพี่สาวยังมาวิน
แรงเกินแรงเกิน
แล้วทรงเขินอะไรไม่รู้
โอ้ช่วงเจ๊อยู่นี่เรื่องราวมากมายเลย
เ
รื่องราวมากมายเลยเนี่ยเจ๊
เราไปจิบเบียร์ชิวๆลงริมทะเล
นั่งเล่าให้ฟังกันเป็นปีอ่ะกว่าจะหมดอ่ะ
โอ้โหหายไปไม่ถึงปีเล่าเป็นปีเลยเหรอ
ไม่ใช่มันเยอะมันเยอะละเอียดเยอะมากมันเยอะสูงมากเลย
เรื่องอะไรดี
ไอวินมึงดูไม่ตื่นมันหลายคนด้วยซอ
เจ๊งงงไหมล่ะดูดิอยู่ดีๆเนี่ยสูตรขาวเฉยเลยอ๋อวัยรุ่นบ็อกซิ่งอ่ะเจ๊
อ๋อเลยกบปากทุกวัน
ใช่ไม่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเจ๊ตอนนี้โตแล้วไม่เหมือนเด็กเมื่อก่อนแล้วอ่ะ
ไม่อะดิก็คนมันไม่อยู่ไงก็เลยเนี่ยโชคดีอะลุงเฉินก็พาไปอยู่ด้วยอะเขาบอกว่าไถ่โทษความผิดเราหนูไปอยู่ด้วยนะตัวดีเนี่ยลุงเฉินอะ
จะพามีไปไหนเราอ่ะ
ไม่รู้เลยอีปาอยู่ไหมพี่แล็บอีเถาอยู่ไหมเถาอยู่ไหม
ไม่อยู่
ตาเถาตายหรือยัง
เรียกพ่อเขาเสียทรงเลย
เถาไปไหนเถาไปไหนแล้ว
เอ้ยแก่ลามเมื่อไรจะมาก็ไม่รู้เนี่ย
เถานู่นก็ไม่มา
เอ้ย
ไม่มาเลยไม่มาเลย
มะลิเคยส่งจดหมายเขาบอกว่าไว้จะแวะมาหาที่นี่อ่ะ
ใช่หรอไว้จะแวะมาโอ้
ไว้จะ
แวะน่าจะอีกนานเลยละครับดูทรงอ่ะ
เขาลืม
เป็นไงบ้างเนี่ยไม่ได้เจอตั้งนานเนี่ยฮะ
อะไรนะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างแบบว่าไปเจอแบบประสบพบเจออะไรมาบ้างไหนเล่าให้ฟังบ้างดิ
อ๋อก็แบบไปบ้านผีสิงบ่อยนะเวลาอยู่อเมริกาก็ไปบ้านผีสิงบ่อยมากเลย
โอ้ เดี๋ยวนี้
หัวล้านหมดแล้วเนี่ย
รู้ว่าชอบอะไรเรื่องท้าทายที่จำได้ป่ะตอนนั้นเออนั่นแหละแล้วเราล่าท้าผีอ่ะ
เราไปคุยข้างนอกกันไหม
เออเดี๋ยวเขาด่า
พี่ตะโกน
ไอ้ตาแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไอ้วินโตแล้วนะเจ๊ดูดิไม่ใช่เด็กโปกนะ
จริงจริง
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับแม่
ครับ
ไม่รู้หรอก
คิดถึงซิลิชูเนี่ยมึงปล่อยกูสิมึงเอากูขึ้นมาทำไมเนี่ย
ครับเฮเดส
มีเรื่องมากมายจะ
มาโรงพยาบาลไหม
ด้วยซอ
อยากฟังมากเลย
ก็ฟังทีละคนเลย
โอ้เรื่องนี้มันขี้โม้มันเรื่องแบบ
ไม่บอก
อะหรอแทบจะไม่เจอกัน
แต่อยากให้มา
หนูก็เพิ่งกลับมาได้ไม่นานค่ะหนูก็แบบไปที่อื่นก็แบบ
มึงแยกกูออกจากครอบครัวเลยนี่
ก็แบบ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 
อะหรอ
ผิดคิวรันคิวผิดนะเนี่ย
ผิดคิวนะตันวันเนี่ย
เออรู้ว่าคิดถึงมากอดทีนึงไอ้ตันมา
คุณไปเรียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคน
ไม่ใหญ่ผมจำได้ผมจำได้
พี่สาวพี่ไหม
พี่มะลิที่เป็นหมอตอนนั้นใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นหมอ
พูดตรงนี้เดี๋ยว
ใช่ไหมผมจำได้ผมจำได้
เออเร็วไปกดมา10,000
ไม่
รอเพื่อน
แล้วพี่มะลิจำผมได้เปล่า
เร็ว
เหรอเออ
อ๋อ
มีอะไรพี่สาว
ข้างกับตันใช่ไหมเนี่ย
ถูก
คุณมะลิเรียกอะไรอ่ะ
เลข22
อะไรมึงให้1,000กูต่อย
โอ้ขอบคุณมาก 9,000 เนี่ย
เออสวย
1,000ก็ไม่ให้เนาะ
สวย 9,000 เลยสวยสวย
มันมีแค่ 9,000 ล่ะ
เอาอีกไอวินมีอะไรมีอะไร
กระเป๋าอะไรมีกระเป๋าอะไร
ช่วงนี้ช็อต
มีแต่ใจอ่ะมีแต่ใจอ่ะรับไหมล่ะมีแต่ใจ
ให้เลยพี่บูมให้มาใช่เปล่า
ที่ไหนอ่ะ
พี่บูมให้มาใช่ไหม
เชฟเลยเจ๊เชฟอ่ะ
สั่งเชฟมา
พี่หิวข้าวหรือเปล่าเอาของหนูไปก่อน
เออให้ไป
เนี่ยให้แล้วมันพา on tour ดิเจ๊ให้แล้ว
หมดตัวหนูเลย
สุดยอด
หมดตัวที่หนูมี
โทรศัพท์
แล้วหนูมีใช้หรอ
มีใช้มีใช้เดี๋ยวหนูไปถ่ายคนอื่นเอา
สุดยอด
มีข้าวบ่มีข้าวไหมครับขอข้าวหน่อยครับ22
แล้วมึงพาเจ๊ on tour นะเว้ย
เลขเลยนะเจ๊
ให้เจ๊หน่อย